ให้อาหารปลาปลายังไม่ขึ้นมากินเลยค่ะอ๋อมาแล้ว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 ปลาโผล่มาแล้วครับ อืม หนูก็จะไม่ได้เจอปลาซะแล้วอ้าวกินกันไปน้องๆเด็กๆทั้งหลายวันนี้ อ้าว วันนี้ก็ทำบุญสังฆทานใส่บาตรอ่าให้อาหารปลาอ่าเป็นเคล็ด อ่าแล้วก็เดี๋ยวไปเปิดทำมาหากินต่อให้เฮงเฮงปุริเย่รวยทั้งหน้าจอรวยทั้งในจอแล้วนะคะเอาไปเลยจ้าปลาจ๋ากินให้ระเบิดเอ๊ะเองไม่ค่อยขยันกินเลยนะเนี่ยรู้สึก <laughs> ปลาปลามันกินจนเบื่อแล้วแม่ <laughs> ปลามันเบื่ออาหารหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เหมือนมันเอื้องเหลือเกินนะดูดิมันไม่ขึ้นมากินเลย อ้าวกินกินขยันตื่นหน่อยเร็วปลาจ๋าเออลุกขึ้นมาลูกเออ เช้าแล้วเช้าแล้วตื่นนอนได้แล้ว <laughs> อย่านอนหลับไหล ออกมาทำมาหากินเออนี่กินได้แล้ว กินเข้าไปกินเข้าไป แม่ปลานี่ขนาดปลายังขี้เกียจแล้วดู <laughs> นกอ่ะนกก็มาด้วยอ่ะให้นกหน่อยอ่ะ นกหนูไอ้นกไอ้เนี่ยแม่แมวมันกินของของกินกินซะเมื่อวานนี่เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งตัว มันบินมาแมวมันเหมือบปุ๊บ อ้าวกินปลากินปลากินเยอะๆนะอ้าวให้อิ่มๆแล้วก็เพื่อแผ่มาให้ป้าด้วยเนอะเออ อ้าว กินกันดีสบายใจนอนกันหลับไหลทั้งปลาทั้งคน <laughs> อ่านี่แหละทำบุญหลักสูตรเร่งรัดสมัยนี้ยุคไอทีอยู่แค่ที่วิธีคิดเท่านั้นแหละค่ะคิดดีมันก็เป็นผลดีคิดไม่ดีต่อให้ไหว้กี่ที่ก็ไม่มีทางที่จะดีแค่ปรับความคิดและปรับจิตใจแค่นี้ก็อยู่เป็นสุขสบายวันอันไหนก็คือวันสำคัญสำหรับเราเสมอขอให้เราแค่รู้จักจัดสรรเวลาให้คู่ควรกับคนที่ ควรจะดูแลและก็แบ่งความสุขเสมอภาคแค่นั้นก็พอใจแล้วค่ะชีวิตวันไหนสำคัญเท่ากันนะคะถ้ารู้ค่าของกันและกัน